إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ที่อีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งหลาย จงยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริงเถิด เพราะการยำเกรงการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย จงชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้กับพวกเรา วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้โอกาสกับพวกเรา ได้มารวมละหมาด จุมอะห์ พร้อมเพรียงกัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไว้ชีวิตกับพวกเรา ดังนั้นในวันนี้เราจะต้องมุ่งมั่น เพียรพยายามดิ้นรนต่อสู้ในการทำความดี โดยเฉพาะในวันจุมอะห์ การอ่านซูเราะห์กาฟีคือสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การศอลาวาตต่อท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะได้รับความดีงามอย่างมากมาย การวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบรับการขอดุอา เช่นหลังละหมาดอัศรี ของวันศุกร์จนกระทั่ง ถึงเวลาดวงอาทิตย์ตก พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย คุตบะห์ในวันนี้ ต้องการเรียกร้อง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ให้มีความขมักเขม้น ให้มีการตื่นตัว ให้มีการรีบรุดรีบเร่งไปสู่การทำความดี พอการรีบเร่งไปสู่การทำความดีนั้น มันมีความประเสริฐมากมาย มันมีความดีงามมากมาย และเป็นลักษณะของผู้ศรัทธาที่แท้จริง การรีบเร่งไปสู่การทำความดีนั้น เป็นลักษณะของอะห์ลุลคอชยะห์ บรรดาผู้ที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นคุณลักษณะของบรรดาอะห์ลุลอีมาน บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง การรีบเร่งไปสู่การทำความดีนั้นเป็นคุณลักษณะของอะห์ลุตตักวา บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงกล่าวในซูเราะห์อัลอิมรอน วะซาริอูอิลามัฆฟิเราะติมมิรร็อบบิกุม วะญันนะตินอัรฎุฮาอัรฎุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎุ อุอิดดัตลิลมุตตะกีน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าพวกเจ้าทั้งหลาย จงรีบเร่ง จงรีบปรุดไปสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺตะอาลา เพราะแท้จริงสวรรค์นั้น ความกว้างของมัน เท่ากับชั้นฟ้าและแผ่นดิน อุอิดดัตลิลมุตตะกีน ซึ่งสวรรค์ถูกเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอีกหลายๆอายะห์ เช่นบางอายะห์ในซูเราะตุลหะดีด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าซาบิกูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุม วะญันนะติน อัรฎุฮากะอัรฎิสสมาอุวัลอัรฎ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าจงรีบเร่ง อัลมุซาบะกะฮ์ อัลมุซาเราะอะห์ ไปสู่การขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะชั้นฟ้าทั้งหลายนั้น นะความกว้างของสวรรค์นั้นเท่ากับชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดิน วะอิดดัตลิลลซีนะอามานูบิลลาฮิวะรุซุลิฮิ ซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตรียมสวรรค์ไว้ แก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์ บรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อบรรดารอซูลของพระองค์ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงจัดเตรียมให้ บางอายะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวชื่นชม ว่าบรรดาผู้ที่รีบเร่งไปสู่การทำคุณงามความดีนั้น เป็นอะห์ลุนคอชยะห์ เป็นผู้ที่มีความยำเกรงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังเช่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลมุมินูน อุลาอิกะยุซาริอูนฟิลค็อยรอต อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าชนเหล่านี้แหละ หมายถึงบรรดาผู้ศรัทธา ที่พวกเขาปฏิบัติคุณงามความดีและพวกเขาเกรงว่าการทำคุณงามความดีของพวกเขานั้นจะไม่ถูกตอบรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชนเหล่านี้และพวกเขานั้นจะรีบเร่ง ไปสู่การทำคุณงามความดีอย่างแท้จริง ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่ได้ปรากฏในอัลกุรอาน ได้สนับสนุนในผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้น พยายามในการดิ้นรน ต่อสู้ในการทำความดี เวลาพวกเขานั้นมีโอกาส ท่านอัมรุอิบนุกัยส์ รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ชาวซะลัฟท่านหนึ่งนะครับ <coughs> ท่านได้กล่าวว่า ในหมู่พวกเรานั้น เวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงประทานโอกาส ในการทำคุณงามความดี เราจะเพียรปฏิบัติเราจะพยายามในการทำคุณงามความดี ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ครั้งเดียวก็ตาม เราจะไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นหลุดไป เราจะไม่ปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านพ้นไป โดยที่เรานั้นไม่ได้ชกช่วยเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงได้กล่าวในหะดีษที่บันทึกโดยอัลฮากิมในหนังสืออัลมุสตัดรักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิกตานิมคอมซันกับละคอมซิน ให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้นจงชกช่วย ในห้าวาระ ก่อนที่ห้าวาระนั้นจะมาถึง และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวถึงนะครับคนหนุ่ม ให้ชกช่วย ในการทำความดีในเวลาที่อยู่ในช่วงหนุ่มสาว ก่อนที่วัยชราจะมาถึง และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึงนะคนที่มีเวลาว่าง ให้รีบชกช่วยโอกาสในการทำคุณงามความดีนะก่อนที่ความยุ่งยากความยุ่งเหยิงความ สิ่งที่เรียกว่าเขาไม่มีเวลานะครับจะมาถึงเขา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังได้ให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นได้รีบเร่งได้รีบรุดในการทำความดีในขณะที่พวกเขานั้นได้รับปัจจัยยังชีพมากมายหมายถึงว่าพวกเขานั้นได้รับความร่ำรวยมีความมั่งคั่งก่อนที่ความยากจนนั้นจะมาถึง นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ผู้ศรัทธานั้นได้รีบเร่งไปสู่คุณงามความดี และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังให้ผู้ศรัทธานั้นรีบเร่งในขณะที่เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก่อนที่ความเจ็บป่วยจะมา นี่คือคุณลักษณะของผู้ศรัทธาครับพี่น้อง ในขณะที่เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เขาจะใช้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั้น สะสมคุณงามความดีเตรียมสิ่งเสบียงที่จะไปสู่โลกอาคิเราะห์ เพราะเขารู้ว่าเมื่อหนึ่งเมื่อใดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบ ให้ร่างกายของเขานั้นเจ็บป่วย ให้เขานั้นนะครับมีโรคภัยไข้เจ็บ การทำความดีมันก็จะเป็นไปอย่างยากลำบากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ให้พวกเรานั้นรีบเร่งในการทำความดีในขณะที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่เราดูเหมือนว่า สังคมของเรานะครับ เนียมะต่างๆเวลาเราได้รับ ความโปรดปรานต่างๆเวลาเราได้รับเรามักจะละเลยเรามักจะเพิกเฉย ความเป็นจริงแล้ว การที่เราได้รับเนียมะจากอัลลอฮ์ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันเช่นเดียวกัน ชาวซะลัฟได้กล่าวว่าฮุซูลุนนิอัมการที่เราได้รับเนียมะมากมาย บางครั้งไม่ได้บ่งบอกว่าอัลลอฮ์นั้นพอพระทัยต่อเรา ชาวซะลัฟนะครับได้กล่าวว่าฮุซูลุนนิอัม การที่เราได้รับเนียมะห์ที่มากมาย บางครั้งไม่ได้บ่งบอกว่าอัลลอฮ์นั้น ริฎอเรา อัลลอฮ์นั้นพอพระทัยต่อเราแต่บางครั้งมันจะเป็นกำดักอันอิสติดรอจ อันอิสติดรอจหมายถึงกำดัก หมายถึงว่าใครที่ได้รับเนียมะห์จากอัลลอฮ์ ได้รับความร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเวลาว่างอยู่ในช่วงหนุ่มสาว จนกระทั่งสุดท้ายนบีบอกให้เราชกช่วยโอกาสวะลิฮายาตะกะลิลิเมาติกในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้นรีบเร่งในการชกช่วยโอกาสเสีย ก่อนที่ความตายจะมาถึงกับละเมาติกก่อนที่ความตายจะมาถึง นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้แนะนำพวกเราครับพี่น้อง ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย อันตรายของการล่าช้าในการทำความดีนั้น มันมีหลายประการด้วยกัน นะมีหลายประการด้วยกัน ครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเห็นบรรดาซอฮาบะห์ล่าช้าในเรื่องของการละหมาด เช่นมาละหมาดไม่ทันซอฟแรก ท่านอบีซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอัน ก็ได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลัมมารออาฟีอัศฮาบิฮิตะอัคุรอ เห็นบรรดาซอฮาบะห์ล่าช้า ในเรื่องของการละหมาด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวตักเตือน ลายะซาลุกอมุน ยะตะอัครูนฮัตตายุอัคคิเราะฮุมุลลอฮ์ ยังคงมีกลุ่มชนหนึ่ง ซึ่งพวกเขานั้นล่าช้า ในการละหมาด และนักวิชาการได้อธิบายว่า รวมไปถึงการล่าช้าในการทำความดีอื่นๆด้วย ฮัตตายุอัคคิเราะฮุมุลลอฮ์ จนกระทั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เขานั้นล่าช้า ได้รับความล่าช้า เช่นได้รับความล่าช้าในการได้รับ ริสกีจากอัลลอฮ์ได้รับการล่าช้าในการได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ได้รับการล่าช้าในการที่ได้รับความสะดวกง่ายดาย สุดท้ายก็คือได้รับการล่าช้าที่จะ ได้ข่าวสวรรค์ ล่าช้าที่จะได้ข่าวสวรรค์ อันเนื่องจากอะไร ก็อันเนื่องจากเราล่าช้าในการทำความดี อัชเชคอิบนุอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้อธิบายหะดีษวันนี้ ท่านได้กล่าวว่าอันยุคชา เป็นเรื่องที่น่ากลัว เป็นสิ่งที่น่ากลัวว่าการที่คนหนึ่งคนใดนั้น ได้ล่าช้าในการทำความดีโดยเฉพาะจากหะดีษวันนี้ในเรื่องละหมาด ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ฟะวัยลุลลิลมุศ็อลลีนอัลลซีนะฮุมอันศอลาติฮิมซาฮูน อัลลซีนะฮุมยุรออูน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงความหายนะสำหรับผู้ที่ละหมาด ก็อันเนื่องจากพวกเขานั้นละเลยในการละหมาดของพวกเขา ละเลยในการละหมาดบรรดานักตัฟซีรได้อธิบาย ตรงกันค่อนข้างมากว่าเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการล่าช้าในเรื่องของเวลา และก็การละเลยในเรื่องอื่นๆเช่นการละเลยในการเตรียมตัวมาสู่การละหมาด ละเลยในการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานการอ่านอัซการความคูชูอะ นะครับการละหมาดโดยรวมของพวกเขานั้นมีความบกพร่องไม่ได้รักษาชูรูตไม่ได้รักษาอัรการของ ของการละหมาดรุกลต่างๆอัสสุนันสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่างๆในเรื่องของการละหมาด มันก็จะมีผลทำให้เรานั้นประสบความหายนะซึ่งก็อยู่ในบรรดาผู้ที่ละหมาดเช่นเดียวกัน และสุดท้ายพวกเขาก็ได้ละหมาดเพื่อที่จะให้ผู้อื่นนั้นได้เห็นมีริยะมีการโอ้อวด ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย อัชเชคอิบนุอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวว่าเกรงกลัวเหลือเกินสำหรับคนหนึ่งที่ได้ล่าช้าในเรื่องของการละหมาดซึ่งเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องหลัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้อิบาดะห์ในทุกส่วนของเขาในทุกๆอิบาดะห์ของเขานั้น ฟีญะมีอินมาวาตินิลค็อยรอัลลอฮฺจะทำให้การที่เขาจะทำความดีในรูปแบบอื่นๆในช่องทางอื่นๆในอิบาดะห์อื่นๆนั้นจะล่าช้าไปด้วย ถือเป็นการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้อง หากเราล่าช้าในเรื่องของการละหมาด อัลลอฮฺตะอาลาก็จะลงโทษเราให้ล่าช้าในเรื่องการทำความดีอื่นๆด้วย เช่นเห็นความผิดก็รู้สึกชินชากับความผิดไม่ตักเตือนความผิด เห็นลูกเรานะครับไม่ตื่นละหมาดเราก็ไม่ปลุกเห็นภรรยาเราไม่ตื่นละหมาดเราก็ไม่ปลุก จนกระทั่งความดีงามต่างๆนั้น นะครับมันก็จะถูกหลด การบริจาคเราก็ล่าช้าในการบริจาค การอ่านอัลกุรอานเราก็พลัดวันประกันพรุ่งในเรื่องของการ อ่านอัลกุรอาน การเรียนรู้แสวงหาความรู้เราก็พลัดวันประกันพรุ่ง เราเราบอกเพียงแค่ว่าคอยเรียนคอยศึกษา ก็อันเนื่องจากว่าจุดเริ่มต้นนั้น เราเป็นผู้ล่าช้าในการที่จะรีบเร่งไปสู่การทำความดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงทำให้ผลของมันนั้นมีผลต่อการล่าช้าในการทำความดีในรูปแบบอื่นๆในอิบาดะห์อื่นๆด้วย และที่สำคัญครับพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าการล่าช้าการเกียจคร้านในเรื่องของการทำความดีโดยเฉพาะในเรื่องของการละหมาดนั้น มันเป็นดะบุชยาตีนมันเป็นคุณลักษณะนะครับมันเป็นมารยาทเป็นคุณลักษณะของบรรดาชัยฏอน และมันเป็นคุณลักษณะของบรรดามุนาฟิกีนด้วย บรรดาผู้ที่กลับกรอกทั้งหลาย เพราะเวลาอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงลักษณะของบรรดามุนาฟิกีน อัลลอฮฺตะอาลาก็ได้กล่าวหลายๆลักษณะด้วยกัน และที่เด่นชัดที่สุดที่สุดนะครับเช่นในซูเราะตุนนิซา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอิซากามูอิลัสศอลาติกามูกุซาลา ยุราอูนันนาสวะลัมยัซกุรูวะลายัซกุรูนัลลอฮะอิลลากอลีลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าบรรดามุนาฟิกีน เวลาพวกเขาลุกขึ้นไปสู่การละหมาดกอมูกุซาลา จะลุกขึ้นแบบขี้เกียจแบบเกียจคร้านแสดงความเกียจคร้าน ยูรออูนันนาส พวกเขาส่วนใหญ่ละหมาดให้คนอื่นเห็นให้คนอื่นชมเชยโอ้อวด วะลายัซกุรูนัลลอฮะอิลลากอลีลาพวกเขาไม่ได้รำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาแต่อย่างใดเว้นแต่จะเพียงเล็กน้อยก็ตาม และบางอายะห์เช่นในซูเราะตุตเตาบะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วะลายะตูนัสศอลา อิลลาวะฮุม อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าพวกเขานั้นจะไม่มาสู่การละหมาดอิลลาวะฮุมกุซาลาเว้นแต่พวกเขาจะอยู่ในความเกียจคร้าน วะลายุงฟิกูนะอิลลาวะฮุมการิฮูน และพวกเขานั้นจะไม่บริจาคเว้นแต่เว้นแต่จะอยู่ในสภาพที่ฝืนใจวะฮุมวะฮุมละฮะการิฮูนหมายถึงว่าพวกเขา ไม่ชอบในการบริจาค วะลายุงฟิกูนะอิลลาวะฮุมการิฮูนพวกเขาจะไม่บริจาคในสภาพที่นะครับรู้สึกน่าปิติยินดีมีความสุขในการบริจาคแต่รู้สึกฝืนใจในการบริจาคตลอดจนการทำความดีอื่นๆนี่คือสิ่งที่มันอันตรายอย่างยิ่งครับพี่น้อง ดังนั้นณวันนี้เมื่อเราได้รับรู้หลักฐานจากอัลกุรอานจากสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราก็มาตรวจสอบตัวเอง เราไม่ต้องไปตรวจสอบใคร เราอย่าเพิ่งไปตำหนิคนอื่นแต่ให้เราตรวจสอบตัวเองตำหนิตัวเองณวันนี้มันมีอะไรที่มา กันขวางระหว่างเรากับการรีบเร่งไปสู่การทำคุณงามความดี และเมื่อเรารู้สาเหตุแล้ว เราก็พยายามแก้ไขครับ ไม่ใช่นิ่งเฉย ไม่ใช่เฉยชา ไม่ใช่อยู่ให้ผ่อนไปวันๆอยู่พัดวันประกันพรุ่งอัตตัสวีฟนะแปลว่าการพลัดวันประกันพรุ่ง นะไม่ใช่ลักษณะของผู้ศรัทธาแต่ผู้ศรัทธานั้นอุลาอิกะฮุมุลอุลาอิกะยุซาริอูนะฟิลค็อยรอตพวกเขาจะต้องรีบเร่งในการทำความดีครับพี่น้องทุกครั้งที่พวกเขามีโอกาส และถามว่าการละหมาดห้าเวลานั้น ใครบ้างครับไม่อัลลอฮ์ไม่ได้ให้โอกาสกับเขา หรือณวันนี้เราจะอ้างว่าเราไม่ไม่มีโอกาสที่จะละหมาดห้าเวลาให้ตรงเวลาของมัน พอเวลาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถาม จากซอฮาบะห์จากบางส่วนซอฮาบะห์ อายุลอามาลุอัฟฎอน อาอามาน การงานประเภทไหนที่อัฟฎอนที่ประเสริฐที่สุด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อัสศอลาตุฟีอัวลิวักติฮะการละหมาดในช่วงแรกของเวลาหมายถึงว่าละหมาดตอนต้นของเวลานั่นคือละหมาดที่ดีที่สุดที่ได้ผลบุญมากที่สุดที่อัฟฎอนประเสริฐที่สุด ดังนั้นเมื่อเรารู้สาเหตุว่าเรานั้นมีความบกพร่องเราก็พยายามแก้ไข พยายามแก้ไขให้หัวใจของเรานั้นมีความรักมีความปรารถนามีความซาบซึ้งในการทำความดีและการรีบเร่งไปสู่การทำความดี แม้กระทั่งในวันจุมอะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังตักเตือนกับพี่น้อง หากณวันนี้เราเอาหะดีษทั้งหมดเลยเกี่ยวกับความประเสริฐของวันจุมอะห์เนี่ย เราจะรู้ว่าเรานั้น บกพร่องในเรื่องของความดีงามเพราะมันมีความดีงามที่มากมายเลยในวันศุกร์ครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในหะดีษซอฮีฮ์บทหนึ่ง จากรายงานหะดีษจากท่านซัมรอบินจุนดุบ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวะฮดุรูอัซซิกร ให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้น รีบเร่งในการรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลา โดยเฉพาะเวลาในวันศุกร์นะครับ วะดะนูมินัลอิมาม ให้พวกเจ้าได้รีบเร่งมาตั้งแต่เวลาเนิ่นๆให้อยู่ไกลที่สุดกับอิหม่ามสถานที่อ่านคุตบะห์ จะมีความประเสริฐ พอบ่งบอกถึงการที่เรามาตั้งแต่เวลาเนิ่นๆและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวละยะซาลุรรจุล ชายคนหนึ่งยังคงยะทะบาอะตห่างไกลหรือลาชา ในการมารวมละหมาดวันศุกร์ตลอดจนการทำความดีทั้งหมดเลย ฮัตตายุฮัตตายุอัคคิรฟินญันนะห์จนกระทั่งอัลลอฮฺตะอาลานั้น จะให้เขาข่าวสวรรค์แบบราชาวะอินดะคอลฮาถึงแม้เขาจะเป็นชาวสวรรค์ก็ตาม แต่อัลลอฮฺตะอาลาก็จะทดสอบเขา อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขาสวรรค์แบบราชาวะอินดะคอลฮาแม้ว่าเขาจะเป็นชาวสวรรค์ก็ตาม อันนี้ไม่ใช่คำพูดของผม ไม่ใช่คำพูดของใคร แต่มันคือคำพูดของผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลารักมากที่สุดท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยความเป็นห่วงของท่านนบี ด้วยความเมตตาของท่านนบี ทุกครั้งเวลานบีละหมาดกิยามุลไลลนบีก็จะขอดุอาให้กับประชาชาติของท่าน อัลลอฮุมะอุมมะตีอัลลอฮุมะอุมมะตีนบีขอให้กับประชาชาติของท่านนบี และนบีก็มาเตือนทุกเรื่อง แต่อยู่ที่เราแหละครับ ว่าเราจะตอบรับหรือเราไม่ตอบรับเราจะเปลี่ยนแปลงหรือเราจะอยู่แบบเดิมเราจะตอบรับในการทำความดีหรือเราจะเชื่อชาในการทำความดี อะกูกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูกานะฆัฟฟารา الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.